ครับตอนนี้มาหม่องปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์ ว้าวว้าว ปลาอีเหือ
โยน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 
โชว์การกินตัว
แขนถึงไหม
อายไม่ต้องอายครับ หมดเวลาอายแล้ว วับ
มันร้อนอยู่
เจ๊บอยไม่อยากอายบอถ้าเห็นเขียวน้ำ
ร้อนเด้อ
โอ้
鱿鱼鱿鱼串烧啊！有豆花食喎，豆花芝麻糊啊，入邊坐啦。
ฮ้อน หมู่บ้านชาวประมง
อุ้ย แมวอ้วน
เอาคือว่าบ่ฮ้อน โอ้ จังบ่ นี่เฉยๆ
น่าโดนพริกอ่ะ
บ่แซ่บ
จิ้มเหรอ
บ่แซ่บ
อร่อยอยู่แต่ว่าถ้าเกิดแบบ
มันบ่กรุบติ
มันถ้ามันมีพริกด้วย
อ๋อ ไอ้น้องเมียกูเนาะ อันนี้สูตรยังสไปซี่ติ
สุดเผ็ด
อย่ามาอย่ามานี่
อันนี้สูตรดั้งเดิมเลย
มันบังลานเพิ่น
เขาไม่ให้ไปตรงนั้นเขาให้มาตรงนี้ค่ะ มันมีพริกแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องเทศค่ะ ที่จะทำให้หอมแล้วก็เผ็ดมากขึ้น
โอ้
อ้วนชิมก่อน หนวดพอ เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
บ่ว่ะ
หรอเขาบอกว่าอร่อยนะ
แซ่บอยู่ติ
好吃
ให้ส่วนซิมดู <laughs> บ่แซ่บดอก
เอ้ยพริกเหรอ
เปื้อนกระเป๋า
ได้เหมือนเครื่องเทศนะ
เออเปิ้ล
เทศเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่เผ็ดแต่ว่าเป็นเหมือนเครื่องเทศ
ขอชิมหน่อยนั้นแซ่บบ่
แซ่บ
อันนั้นบ่แซ่บแหม
อันนี้ก็แซ่บอยู่ อร่อยกว่านะ
เอากินก่อนกินก่อนไม่ต้องรีบ
โอ้เติมปากมาแล้ว <laughs>
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงครับ
หอมนะมันว่ามันหอมนะ
มันรสชาติประจำเฮาเนาะ เป็นไง พิจารณ์ดูแม่ครัว บอกบ่ได้
หอมดี
หอม
หอม ขอข้าวร้อนๆจานได้ไหม
เป็นไงจตุพล
ไม้ใหญ่มากอ่ะ
เอาแต่ข้าวเหนียวอะนะ
ถ่ายให้หน่อย
ถ่ายให้หน่อย
โอ้โหเลย
โอ้ยายเราขายยังไง ขายยังยาย
เออมันเผ็ดดีอ่ะ
อะไร
ไม้
อาหารว่าง
<laughs> ไปย่าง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  ดึงแห้งถึกเสียน
ไม้มันใหญ่
โอ้ ดอกนี้เข้าไป
พี่จ๊ะ จอยไม่เอาเหรอคะ
ด้านกล้องสิ
นมยัง
หายไปไหน เนี่ยขนมพวกเนี้ย อยาก local เลยอ่ะ กินอันนี้ก็ได้พวกเนี้ย
ปลาหมึก มือหมึกกึ่ง
ยังไม่ใส่ของเขา หอยนางรมชีสแก ชีส ว่าจะกินปลาหมึก
อยากอยู่เอาไหมนะ มันแล้วเที่ยงเลยบ่นี่จังได <laughs> ให้แล้วเที่ยงเลยบ่
80 80
เอาปอก
80
เอาเครื่องได้บ่ถามเราดู
一半可以吗？เอาไหม
<laughs> ไปสันบ่
啊，不好意思。
แพงโพดบ่มีเงิน
80 400อ่ะ อ่ะว่าเอาคำนึง
เอ๊ะ เฮ้ย สมาคมแม่บ้าน เอ้าช่วยหน่อยเด้
เจ๊มา
คนหลายแท้ นี่หยัง คือหยังขายทาน
ไปดูใกล้
อ๋อขนม
อ๋อ ดาวเตาแม่อ้วน
โอ้คนหลายเลยแสดงว่าแซ่บคัก เตาถ่าน โชว์จุดขายของเราเป็นเตาถ่าน โอ้ ไปใส่ ฮะ
ไม่รู้ว่าจะไปไหน